พี่ก็เลยมางานสมเลย
ด้านนี้ ได้ครับโอเคครับ
บันทึกภาพนะครับ หนึ่ง สอง
คน63เนี่ย นี่63ฮะ
เพราะว่าจะไปเรียนน้อย
นี่63ครับ63นี่64ครับนี่64ครับนี่64ครับนี่64นี่65ครับ
กล้องนี้นะครับ
18 วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งการแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยค่ะและคิด Together We Can Stop Human Trafficking ค่ะเพื่อแสดง
ว่าเราได้ดีมาก็บังคับให้ทำงาน นี่ยังไม่ได้เงินเดือนเลย
เขาบังคับให้ถ่ายคลิปโป๊และนำไปโพสต์ขาย
ทุกวันนี้ประเทศไทยมีคดีค้ามนุษย์สูงขึ้นทุกปีและในแต่ละปีมีคนนับหลายร้อยคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ
ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน วันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2568 ในวันนี้ กลับเรียนว่ารัฐบาลตระหนักถึงอันตรายนะครับของการปัญหาการค้ามนุษย์เนื่องจากเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง โดย รัฐบาลได้กำหนดวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ เพื่อแสดงความมุ่งมั่นอย่างจริงจังของประเทศไทย ในการต่อต้านการค้ามนุษย์และให้ความสำคัญกับการผนึกกำลังของทุกภาคส่วนในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้หมดสิ้นไป รวมทั้งประเทศไทยยังคงกำหนดให้การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติ มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เชิงรุกในทุกมิติอย่างจริงจังต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมเพื่อยกระดับประเทศไทยสู่เทียร์หนึ่ง การดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของประเทศไทยในปี 2568 นี้ ยังคงมุ่งมั่นในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการแสวงประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็ก การผลิตและเผยแพร่สื่อลามกเด็กยังคงเป็นปัญหาสำคัญ รวมถึงปัญหาการหลอกลวงฉ้อโกงทางโซเชียลมีเดีย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ romance scam และ hybrid scam โดยในปี 2568 พบรูปแบบการหลอกลวงบนโลกออนไลน์จำนวน 2,892 คน จาก 36 สัญชาติ ซึ่งมีฐานที่ตั้งในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นต้นตอในการหลอกลวงคนไปบังคับทำงานที่ผิดกฎหมาย มีทั้งคนไทยและก็ต่างชาติที่ถูกหลอกลวง และตกเป็นเหยื่อจาก เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ และสังคมอันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ การจัดงานรณรงค์ในวันนี้ดำเนินการไปภายใต้แนวคิด Together We Can Stop Human Trafficking โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงให้ประชาชนตระหนักว่าการค้ามนุษย์เป็นภัยใกล้ตัว คนทุกช่วงวัยอาจตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ รวมถึงแสดงถึงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการต่อต้านการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไป กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย เวทีวิชาการภายใต้หัวข้อเทคโนโลยี Facilitate Human Trafficking การนำเสนอวิดีทัศน์ จากผลการดำเนินงานสำคัญในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของประเทศ เป็นการบูรณาการทั้ง 3 ปี การมอบรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน 4 ประเภท รวมทั้งสิ้น 31 รางวัลประกอบด้วย บุคคลต้นแบบ 3 รางวัล บุคคลดีเด่นจำนวน 16 รางวัล หน่วยงานดีเด่นจำนวน 6 รางวัล และจังหวัดต้นแบบขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน 6 รางวัล การจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานของประเทศไทยทั้ง 3 P การนำเสนอผลงานของบุคคลต้นแบบ บุคคลดีเด่น หน่วยงานดีเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ จังหวัดต้นแบบขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และบูรณาการเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคประชาสังคม และองค์การระหว่างประเทศ จำนวน 16 บูธ ผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ คณะกรรมการประสานและกำกับการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ สถานเอกอัครราชทูตต่างๆ ประจำประเทศไทย ผู้บริหารหรือผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรศาสนา องค์การระหว่างประเทศ สภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทย องค์กรคนไร้บ้าน กลุ่มเครือข่ายบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรุงเทพมหานคร สภาเด็กและเยาวชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและปทุมธานี โดยรูปแบบการจัดงานเป็นแบบผสมผสานทั้งในสถานที่จัดงาน และผ่านระบบออนไลน์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านธเนศพล ธนบุญยวัฒน์กล่าวเปิดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2568 และมอบรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ขอกราบเรียนเชิญครับ
หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคม องค์กรระหว่างประเทศ ผู้ที่ได้รับรางวัล ผู้เข้าร่วมงานผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายวราวุฒิศิลปอาชา ได้กรุณามอบหมายให้ผม มาเป็นประธานเปิดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด Together We Can Stop Human Trafficking พร้อมทั้งขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ การค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีความซับซ้อนเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการแสวงประโยชน์จากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง รัฐบาลยังคงขับเคลื่อนการดำเนินงานเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังที่จะขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย ผมขอความร่วมมือจากหน่วยงานทุกหน่วย สานต่อการดำเนินงานในทุกมิติอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง และปรับวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์และรูปแบบการกระทำความผิด ฐานค้ามนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะสถานการณ์การค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งขบวนการค้ามนุษย์ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน อีกทั้งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นเครื่องมือกระทำความผิดและบังคับผู้เสียหายให้กระทำความผิดทางอาญา ผมจึงขอเน้นย้ำให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคในทุกจังหวัดให้มีความเข้มข้นในการคัดกรองและคัดแยกตามกลไกส่งต่อระดับชาติหรือ NRM ทีมสหวิชาชีพในพื้นที่ต้องมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และซักซ้อมการปฏิบัติตามกลไกของ NRM และติดตามให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับสิทธิและการเยียวยาตามกฎหมาย เพื่อให้ผู้เสียหายและผู้รอดพ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และไม่กลับเป็นผู้เสียหายซ้ำพร้อมบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้หมดไป สุดท้ายนี้ในนามของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุฒิศิลปอาชา ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จากทุกภาคส่วน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถและความร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไป เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน และสร้างความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศต่อไป วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี 2568 และขอให้การดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ขอเรียนเชิญท่านอยู่กับเรา Just a few moments, we will continue with the official opening ceremony of this year's Anti-Human Trafficking Day under the theme "Together We Can Stop Human Trafficking." เอาละค่ะตอนนี้น่าจะได้ภาพพอสมควรแล้วนะคะ เราพร้อมมากที่จะทำพิธีเปิดงานแล้วนะคะ เรามานับถอยหลังพร้อมกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ Let's count down together from five, four, three, two, one. เอามือสัมผัสเลยค่ะ Place your hands on the screen. Together we can stop human trafficking. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ในปีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านและขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ Let's take a few photo sessions to mark this auspicious occasion, the 2025 Anti-Human Trafficking Day event. ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ หลังจากพิธีเปิดงานเราก็จะมีการมอบรางวัลกันต่อเลยนะคะ โดยท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งทางกระทรวงได้จัดให้มีการคัดเลือกบุคคลต้นแบบ บุคคลดีเด่น หน่วยงานดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ รวมทั้งจังหวัดต้นแบบด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานและจังหวัดต่างๆ รวมทั้งสิ้น 31 รางวัลในปีนี้ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมในลำดับต่อไปนะคะ ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาแสดงพลังกันในวันนี้นะคะ เพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ขอขอบคุณท่านประธานพิธีอีกครั้งนะคะท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะ ขอบคุณท่านปลัด ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และท่านต่อไปนะคะท่านพลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยะฉายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ค่ะ ส่งเสียงให้กำลังใจหน่วยงานของท่านกันได้นะคะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองค่ะ นี่คือรางวัลบุคคลต้นแบบ3รางวัลในปีนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นรางวัลจังหวัดต้นแบบขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน6รางวัล แล้วสแตนบายด้านข้างเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพหมู่ร่วม พันตำรวจโทหญิงกันสุดาจุนประเสริฐสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ นายพงเทพเพชรโสมรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ สำนักงานคดีค้ามนุษย์สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ส่วนคดีละเมิดทางเพศเด็กกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ กับผู้ที่รับรางวัลทุกท่านนะคะ เป็นการมอบรางวัลดีเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน 4 ประเภท รวมทั้งสิ้น 31 รางวัลนะคะ อีก 6 รางวัล กล้องด้านหน้าได้ภาพแล้ว เรียบร้อยนะคะช็อตแรก ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ร่วมถ่ายภาพในชุดที่ 1 ทุกท่านเลยนะคะเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรียังอยู่ก่อนนะคะท่านปลัดกระทรวงยังอยู่กับเราก่อนนะคะชุดกับการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ สถานเอกอัครราชทูตต่างๆประจำประเทศไทย
ขอบคุณที่รับฟังความเห็นความให้ไปวันนั้นจนถึงวันนี้
ยินดีครับยินดี
นะคะมีอะไรให้รับใช้ก็ยินดีนะคะ
เราทำเสร็จแล้วครับพี่ครับแล้วเราส่งไปที่พมเนี่ยตรวจร่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งกลับไปที่ตมของเราส่งไปที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาแก้ข้อความแค่แรกเหลือแค่นี้เองตอนนี้ตมเราก็ส่งเรื่องให้พิเศษเป็นภาษาลาว
โอเคโอเค
เหลือขั้นตอนที่พี่คณะประชุมเซ็นอย่างเดียว
ได้จ้ะ ได้จ้ะได้
เรื่อง PRM
ได้จ้ะได้จ้ะได้ยินดีมากเลยนะ
น้องแอมนะคะ
น้องแอม ขอบคุณจ้ะ พี่กำลังดูชื่ออยู่แล้วชื่อคุณนะ
ใช่ที่ผมไปหาพี่หวาน
เราแอบดักคอ
อ๋อให้พี่เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค เอามาถ่ายด้วยกัน พวกโทรศัพท์ ได้ อ๋อ รวมไหมเนี่ย
ไม่รวม
มันอะไรนะครับ
ลาบราดอร์
โดดอ
นี่เป็นตัวที่สองครับคุณครับตัวแรกนี่คือสีดำ
เออ
OUR เนี่ยเขาไปทำ ประมาณ8 ล้าน
เออ
ใช่
แล้วก็เรื่อง CMI
อ่า
ของเราเดี๋ยวนัดคุยกับพี่โนฮาวกับพี่ตุ้ยนะครับ
โอเคเอาเลยเอาขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ครับ
เดี๋ยวท่านเชิญ
ให้
ที่ตรงกลาง
อ่า อันนี้คนไทย เออ thank you thank you
ขออนุญาตเชิญ
สวัสดีครับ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 
ขอเชิญพี่ณรงค์ถ่ายรูป
โอ้
ขอเชิญพี่ณรงค์ด้วยค่ะ
ถ่ายเลยครับใช่ครับ
กล้องนี้ครับ
เชิญทุกท่านครับหนึ่งสอง
ทางในส่วนของกรมวิธีการทำงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะเข้าไปร่วมที่จะพัฒนาในส่วนศักยภาพของเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวปีนี้เรามีการอบรมเรื่องหลักสูตรเราจะยกระดับให้เป็นระดับ ของเกี่ยวกับเรื่องคดีค้ามนุษย์ให้มีผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น แล้วก็จะ isolate งานออกมาสมมติถ้าเป็นเรื่องค้ามนุษย์ปั๊บจะให้ isolate ออกมา Hello Andrew. Hi, nice to meet you.
Nice to meet you again.
ก็ตั้งใจว่าจะให้มัน isolate ออกมาแล้วจะได้มีเวลาทำตรงนี้ดีขึ้น จะได้ปราณีตขึ้นไม่งั้นก็ต้องกลับไปเข้าเวร แต่เช้าเราก็จะเริ่มอบรม น่าจะเดือนโอเค
เราก็ให้ความรู้ทั้งในโรงเรียนแล้วก็มีการออกไปด้านนอกด้วยนะคะก็ให้ความรู้เรื่องของภัยออนไลน์อะค่ะสื่อออนไลน์อาจจะทำให้นักเรียนหรือว่าเยาวชนตกเป็น
อ๋อ
เหยื่อของการค้ามนุษย์ได้ค่ะผู้เสียหายการค้ามนุษย์
อ๋อแล้วเรามีแบบรณรงค์ให้น้องๆรู้จักดูแลตัวเอง
ใช่
แบบรู้จักว่าปฏิเสธอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ เป็นหลักสูตรของเราด้วยแล้วก็มี งานกิจกรรมงานวิ่งในจังหวัดลพบุรีที่เราเป็นการวิ่งเดินวิ่งเกี่ยวกับต่อต้านการค้ามนุษย์
อ๋อ
กับคอนเซ็ปต์ของ
วันนี้ก็ออกมาเรียนนอกห้องเรียน
มาจากไหนครับมาจากไหน ลพบุรีเหรอ ผู้การลพบุรีเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยววันหลังจะให้ไปเยี่ยม ขอบคุณมากนะครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขออนุญาตถ่ายรูป
มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 แต่โรงเรียนในเครือเรามีถึงม.
แล้วเรา
ก็มีออกไปมีหนังสือเชิญเข้ามา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หนึ่งสอง กำลังนึกถึงอยู่เลย
3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะ หนึ่ง